ทัวไม่เก่าแก่ดังเดิมนะคนสร้างโดยเล็กัวนี้โอ้น่าจะหลายปีนะนี่น่าตั้งตั้งแต,งตยุกสรงขามหมอนะไรทัวนี่นี่พอสว่านนี่เกี่ยวไปไล่ให้แล้วพูดทางนั้นพราเม็ดข้าวนาช่วงนี้เราดูเก็บเกี่ยวข้าวรลเขา้เาวถา,านที่เก็บขา้าวฉลิเคยเอ่ยถึงในคลิปหลายเถื่อนะหนึ่นนลงลังคามันจะเป็นทรงแปนยังนุงเดือยให้เห็นในหมบานนี่ สบายที่สบายดีทำผรสมสบายดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาหบชมเยี่ยมชมเดินทางเข้าเขตชนบททางจุดนี้จะเข้านี่ก็จะออกเมืองเวเลาบุรีได้เดี๋ยวเก็บภาพแล้วก็รุ่นบรรยากาศในการเดินทางสาลีเมื่อนี่กัมากรองคนกับเบาลรักเพิ่นนี่คือมบ้านี่จุดหนึ่งที่อยู่ในจุดนี้ก็คือเขตเมืองพีนเขตนี้นี่ส่วนไล่จะเป็นคนชนเผ่ามังกรกับสาลี ขายกับบานสลีแล้วก็ชนเผ่าพุทธไทยปนกันบางหมู่บ้านถึงทังเนาะแต่ว่าหูซึกว่าเขตนี้เป็นบานใหญ่ที่สลีบบเคยถ่ายได้บานใหญ่บาน,าบานแตกต่างจากเคยไทยสังเกตเือนทานบ้านซองนี่อันนี้กอีกหนึง่งหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านจุดนี้กัน ภาพบรรยากาศในระหว่างการเดินทางเข้าสู่เขตสนบทต่างๆก็ต้องผ่า,าขนขั้นตอนนี่แลหละพี่น้องก่อนสิม,มุ่งหน้าเก็บภาพบรรยากาศบานให่นี่นะบานเลย จุดนี้ก็เป็นครัวไม้ครัวไม้ดังเดิมนะกก่าจากบ้านนั้นทางหน้านี่อีกหนึ่งโมบ้านทุกคนนี่กหมโมบ้านที่ง่ายพอสมควรคือว่าคลิปแรกท่สลีทายทํำในบริเวณการเดินทางการเส้นทางในเส้นทางในเขตนี้นะทางนี้นี่ออกเมือง อย,อย่างเส้นเมืองเวลาบุรีนี่แหละที่จะไยถึงในต้นคลิปออกทางนั้นได้เลยสำหรับเส้นทางอันนี้เป็นทางดินแดงแบดนี้เลยถ้ามาในช่วงอันฤดูเดือนห้านี่ก็ขี้พุ่นนะอันนี้ก็ขี้พุ่นพอพ้่นยุดตกยุดตกลายมือแหละ เรียบเรียบไปตามทางนะแคมแคมทางแบบไปเลยเป็นบ้านดังเดิมบ้านที่อยู่มานานหลายปีแล้วจุดนี มีไฟฟ้ามีเสาสัญญาณอยู่ดิจะออมหอบโดยหัวส่วนบริเวณบ้าน เขตนี่ก็มีหานขายเครื่องนะนี่ส่วนหลายคนเวียดเขามาขายเครื่องในหานเล็กฮานอยพ่อขาพอไม่ขายในเขตนี่บ้าน รู้สึกว่าเป็นบ้านใหญ่ในเขตนี่นะบวคือเขตบ้านสลี่ดยก็บลอยๆก่ับลังคาเฮือนฝั่งบ้านก็บซามซี่ลอยลังคาเฮือนมันเป็นบ้านใหญ่านะเขตนี่นะเ,นนะเหล็หอ,หอ,ลอีกคันหนึ่งอีกต่ออีกเต็มเลย เปิดพากันเมื่อบานเมื่อเฮื่อนทุกแหละมาแต่เมืองต่างๆอีกหนึ่งหมบ้าน มีปั๊มน้ำมันบัมเคสนี้ถือว่านี่แหละปั๊มน้ำมันชุดเดียวนี่แหละตัวโอเคเลยนะทาน้ำมันเมื่เอเตริมมันละ่ะอีกองอีกเต็นทางหน้านี่อีกครั้นหนึ่ง เขตนี่สไลด์เขาเห็นหนาเลยเขานาเลยเมื่อนั้นเมื่อแลนี่เริ่มแดงเมื่แล้วขเขาสู่เขตสระบดอ้อมด้วยหัวส่วนเ้ิ่นปลูกเข้าอันนี้เป็นขั้วไม้ขั้วไม้เก่าแก่ดังเดิมนะ คนปูด้วยไม่แต่ว่าคนสร้างด้ดยเล็กตัวนี้เล็กเป็นเส้นๆใหญ่ไบน,นี้นะโอ้น่าจะลายปีนะ่นนี่นะตั้งตั้งตั้งเตยุกทรงขามคนละขวนี่ยังใช้งานได้อยู่สัญจรไปมากกัะคำนี่แหละมันเป็นห้วยลำห้วยน้อยๆดียัยง,ยงลุงเรือให้เห็น ตอนนี้มาหอดหมบานคำสีบานคำสีอีกหนึ่งโมบานที่ไงไ่ญ่เลยเขตบานพุทธยแวะมาซื้อเครื่องในหา้านเพน่นี่ข้างในนี่ซื้อเครื่องจะเดินทางก็คือของกินของอยู่นซื้อปลากระปอ๋องจะเดินทางเข้าเขตสนบดนี่ทีมงานหมเพื่อนบารัดบานนี้มาหอดเลยบารัดสบายดีหน้าห้านเลยบนาน,นนี้เอาดีผ่ามืนๆนะซื้อของกินของอยู่เนาะ เราจะเลือกอาหารแบบสำเร็จรูปแหละอาหารทะเลเลยเอออันยังปลาดอก็น่ากระิกินอาหารทะเลก็ได้ปลาอันยังปลากระป๋องเอออตัดผ่าชื่อของกินของอยู่ในระหว่างทางการเดินทางก็ได้เดองผ่านขั้นตอนพวกนี้นะตับผ่าตัดภาพวกก่อนหลายอย่างอันนี้ก็เครื่องของรถมอเตอร์ไซค์รถจักรของบอลลัตพ่นมี่ยังแน่อยู่นี่บอลลัตครบชุดครบชุดเลยเนาะผ้าห่มมีผ้าห่มมียังพร้อมบ่ เขาสร้าง <ผม S 1> ห้างให้มมผมมีแต่ปอร์โฮมเนาะก็คืออุปกรณ์เกลี่ยมนี่แหละสัมภารับไปบานนี้ตักภาพอยมีผลเนะระหว่างการเดินทางนี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศในทางพร้อมเลยในระหว่างที่ผ่านไปนี่ก็คือผ่านมาทางนี้หลายๆโมบานนะเคือซีฮอดจุดหมายปลายทางเขตชนบทแท้ๆกันยังอีกหลายกิโลจากจุดนี้เส้นทางที่บ่เคยมาหน้าสลีก็บ่เคยมาในเขตที่จะมุ่งหน้าไปทางหน้าเนี่ยไปบ้ันนี่พอเบาลัดเพิ่น สือเครื่องของปักรปองต่างๆแล้วก็เดินทางต่อบ้านนี้อันนี้เขาหมู่บ้านคำซีอนะีนบ้านคำซีอีเสือธมวงเมืองพินเลเก็บภาพบรรยากาศบ้านพา่พูไทไยนะบ้านใหญ่บ้านกว้างบ้านที่มีความใหญ่พอสมควรชลีเคยทายคลิปอันเกี่ยวกับงานบุญบางฝฟเมื่อปีสองปีก่อนนะสำหรับเจุดนีโอ้มีเสาสัญญาณน,นะ บ้านคำาสีหมู่บ้านอันอไทยคนคู้ไทย ่่านานะ<อ>ครั้งแรกนะซีซิลีถ่ายในโมบา้านเมื่อปีสองปีก่อนกับถ่ายในวัดสถานที่พนจัดงานบุญบางไผ่ถ่ายในโมบา้านนี่เป็นคลิปแรกเลย บาดนี้มีต้นขฝ้ายู่โอ้ทางนาใน,นวัด บ้านคำซีเดี๋ยวสิสชมบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศอ,อย่ามอีกครั้งหนึ่งพีนองนี่คือบ้านคำซอีอยู่ที่เมืองพีนบ้านของคนผู้ไทยโอ้ยี่มชมโมบ้านผู้ไทย ประมาณอยู่2องรอยลังคาเหอนนะสำหรับบ้านนี่ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยใหญ่กว่าบ้านาลีบ้านาลีประมาณอยู่ห้าหกสิบังคาเหือนนะนี่สองล้อยลังคาเหือนอนี่เกือนทรงนี่เป็นทรงพูทธไทยแท้ๆเลย เราเข่าเป็นี่เราเข่านะมีเราเข่าคือกันเนาะคือสวยงามเลยทุกคนอุ้ยเขื่อนหลังนี้กำลังใหญ่เลยได้สมหมูม่บ้านผู้ไทยพี่น้อง เดือนหลังนี้ครับโอ้ทบ โอ้โหซุกัวสวยงามน,นะ <S <S เพื่อนแต่และครอบครัวเนี่อยู่แบบติดๆกันเลยนะเดี๋ยวเก็บภาพเียแหละเฉลีจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆผูกสาวสัญญาณก็มีไฟฟ้า,ฟาก็มีส0งลอาง่าเฮือนบานกว้างทุกคนโอ้บานใหญ่ทุกคน ู้สึกว่าเป็นบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่บ้านแก่บ้านดังเดิมเมื่อก่อนมีเอฟีเขามาคอมเมนต์ซาลีอยู่เลย เมื่อก่อนนะบอกว่ามาถ่ายมาลินอยู่บ้านคำฉีแต่บาสลีก็บอกมีเวลาไปถ่ายถ้ำนะอันนี้ก็ถือว่ามาถ่ายตามคำทียกห้องของเพิ่นนเมื่อก่อนเพิ่นเคยคอมเมนต์น่าจะเป็น,นข้นคำฉีหรือว่าคนแถวๆเนี่ยแหละมึงพินนะเก็บภาพบรรยากาศ บ,บ้านแบบนี้นี่แต่ว่ามีงานแต่งงานดองนี่ถือว่าโอ้ม้วนได้คนลาให้ตามเบิ้งเ่องจะบอกเป็นบ้านใหญ่โอ้หหัวนี่ส่วนเก็บภาพบรรยากาศนี่แหละ สวยงามางนี่ก็ออกสอดไปหุนเลยสวยงามเลยทั้งนี้สลีเข้ามาในหมู่บ้านอันนี้สลียางสมก่อนอันนี้ก็มีตอกคือกันเลยเขตุทไทยน,น,นี่เพิ่เฮ็นนาดิลืมจะตอกลืมตากอันนั้นต่างๆเลยช่วงนี้เราดูนี่จะเอาไปมัมดเขาดิฝั่งนี้หมู่บ้านนี่สวยงามเลยก็มีเหล้าเข้าตัวนี้ก็เป็นเหล้าเข้านี่เหล้าเข้าพอ คล้ายกับอันนั้นอยู่โอ้ในเฮือนพนนี่บอลพนตำพาตำอ้น,นั่นนี่นี่พนตำหูบเยอะน,นี่ตำเฮ็ดสินอยู่ในเฮือนพนนี่พุนมาเทาเราเฮ็ดเวียกทางนั้นจับตอกอยู่บาลัตเข้าไปทายอลไรนี่เฮ<อ>็ดอันนี้เนาะโอาลานให้นหนเนาะเสิมัดเข้าสแสดงว่าเข้าชุกแล้วเนาะเทาเนาะ แย่ร่มกันไปประม้อนไปเข้าสุกแล้วเพิ่นเริ่มจะตอกเจียวแล้วบ่กไเช่าเกีแล้วกยางงอเกี๊ยวแล้วปูย่างเงอกอย่างทำเป็นข้าวซอยที่เขาเก่งตรงนี่ดิการเขางานเพื่อนเริ่มจัดตกเจากั้นหลายๆอย่างนะกิจกรรมที่สามารถพบเจอในชุดนี้ดิว่าในหมู่บ้านผู้ไทธิขอเก็บภาพต่อ สม้มบรรยากาศเลยอาจจะมีเสียงรถไปพร้อมพี่น้องเสียงมอเตอร,ร์ไซค์สลีหนึ่งกับวัชรีขับรถแลากจะทายทำไปเลยบรรยากาศนี่ดิ วันนี้ออกจากอู่บานคำซีพี่น้องล้วก,ก็เก็บภาพจุดหื่งไปนาระวังการเดินทางกรุงศลีจุดใดจุดหนึ่งที่จะถ่ายทําบรรยากาศดีเหมาะสมที่จะอะอ,ะอมย่างชมไปรอบๆนะหมอพ,อพิ่นระวังทางนี่ฝนกําลังเกี่ยวเข้าวันนี้นะพ่นเกี่ยวเขาหน้าในเดรู้ดูเก็บเกี่ยวนี่พอสาว่านนี่เกี่ยวไปไร่ให้และผู้ทางนั้นปลาช ก็เันเกี่ยวเขา สลีมาอยู่จุดนี้บัน,น้ออกจากจุดนั้นมาต่อในจุดนี้อันนี้เข่าเลยเพิ่นกําลังอันเอาเข่าขึ้นเลาเข่าอยู่นี่แหละเม็ดเขานาช่วงนี้เราดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะพบเจอเขาในแบบนี้แหละเพิ่นเกี่ยวเกี่ยวแล้วและอันนี้กําลังเสื่อขึ้นเลาเขานี่เลยเลาเข่าสถานที่เก็บเขา่าสลีเคยเอ่ยถึงในคลิปลายเถื่อนะเนื่องจากว่า หอดูดูเก็บเกี่ยวบา,บางบางบ้านกับพบเจอลักษณะนี่แหละเพื่อนเอาขึ้นเราเข้านี่บางคนกับปั่นออกเป็นเม็ดเม็ด,มดก้อนก่อนจะเอาไปไว้นในเพื่อนยังบม่ได้ปั่นเขินยังบร่ได้ปั่นเหลือขึ้นในจุดนี้เราเข้าเพื่อนนี่ผู้สึกว่าความดังเดิมเพื่อนยังมุงลังขาเป็นมุงลังขาเป็นอยู่แต่ว่าเศร้านี่เป็นเศร้าเลียมแล้วจุดอื่นแต่ว่าลังคาเนี่ยยังเป็นทรงแบบดังเดิมแถวๆเลยนะ มันจะเป็นทรงแปนยังล้งเดาให้เห็นในหมูบานนี้เอาบารน,นี้มชมจุด,ดอดือน่นๆเอาทุกคนบารน,นี้คลิปนี้สรี่อนุญาตปิดคลิปนี้ในจุดนี้เลน,ะนี่ทางนั้นก็นเป็นเบาลัดเพิ่นเดี๋ยวอนุญตเอาประมาณนี้ก่อนไวเ้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องในระหว่างการเดินทางในเส้นทาง โมบานคำซีอีและจุดอื่นๆที่ฉลรกเก็บภาพนะอ่าประมาณนี้ก่อนบัินี้สมมีหรื่งโมบานคลิปต่อไปพี่นอง